ขออนุญาตเอาลงนะ <laughs> คือตอนนี้นะครับ ไอตัวสารลัก Mist Control เนี่ยก็คือเป็นตัว บอร์ดควบคุมอุณหภูมินะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ก็ ปัจจุบันเนี่ยก็คือเรามีเซตไว้ให้ ชุด control เนี่ยทำงาน 2 โหมดนะครับ โหมดแรกคือโหมด manual ก็คือฉันต้องการจะปิดเปิดเองด้วยการกดปุ่มบนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือกด manual การกด manual อ่ะมันเราสามารถที่จะปิด เนี่ยตอนนี้ปั๊มปิดแล้วนะครับ
ปิดได้แล้ว ค่ะ
นี่เปิด
เปิด
นะครับ อันนี้ก็คือ
เข้ามา
อันนี้ปุ่มนี้ปุ่มใหญ่นี้นะครับ ผมทำให้เป็นสำหรับปั๊มน้ำพุเอ้ยปั๊มพ่นหมอกนะครับ ส่วนปั๊มน้ำพุนะครับ ก็เปิดตัวนี้
อีกตัวหนึ่งค่ะมาแล้วทำงานแล้ว
นี่ครับปั๊มทำงานแล้ว เสียงพูพูพูมาแล้วนะครับ
อันนี้คือ manual ทำ manual
manual ครับ อันนี้โหมด manual
ค่ะ
แต่คราวนี้ auto เนี่ยนะครับ auto จริงๆแล้วมันเป็นของเฉพาะพ่นหมอกเท่านั้นนะเพราะน้ำพุเราไม่ยุ่งเรื่องอุณหภูมิอะไรเขาอยู่แล้วคราวนี้โหมด
ค่ะ ค่ะ
auto เนี่ยมันจะอิงตามอุณหภูมิ ชุดนี้ นะครับพอดีผมปิดตัวนี้ไป ก็คือว่าโหมด auto เนี่ยจะอิงตามอุณหภูมิที่เรา
ตั้งไว้
จะตั้งไว้ซึ่งการตั้งมันจะอยู่อีกหน้าหนึ่งก็คือตัวหน้า
ที่เซตไว้นะคะ
setting and info ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป คือโหมด auto ของปั๊มพ่นหมอกเนี่ย จะอยู่ที่เราเซตที่ว่าถ้า temp lower คือ temp อุณหภูมิที่ต่ำที่เราจะให้ปั๊มหยุด ส่วนนี้คือ อุณหภูมิสูงที่เราจะให้ปั๊มเริ่มทำงาน ถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิที่วัดได้จากหน้านี้นะครับ แตะไปถึง
ค่ะ
37 เนี่ย 37เนี่ยปั๊มหมอกจะทำงาน
ปั๊มก็จะทำงาน
ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันทำงานอยู่ ตามอุณหภูมินะครับคราวนี้ถ้าอุณหภูมิลดลงมาเรื่อยๆ คือสมมติปั๊มทำงานแล้ว
ลดลงมาถึงที่เรากำหนดไว้
พ่นหมอกแล้วมันลดลดลดลงมาจนถึงจุดที่เป็น 35.5 มันก็จะตัดการทำงาน
ก็จะหยุด ตัดโดยอัตโนมัติค่ะ
อันนี้คือโหมด auto นะครับ คราวนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คือถ้าเกิด มันทำงาน
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นมันร้อนมันก็จะทำงานแล้วก็ลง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 มาจนแตะถึงจุดที่เราเซตไว้ต่ำมันก็หยุด
มันร้อนมันก็ทำงานค่ะ ก็ อัตโนมัติค่ะ
แต่พอ มันหยุดนานอุณหภูมิขึ้นใหม่ๆแตะ 37.5 ที่เราเซตไว้
ก็ขึ้นมาเอง
มันก็สตาร์ทใหม่มันก็จะขึ้นลง
มันก็จุดไป
อันนี้คือแบบไม่
อันนี้คือ auto ไม่ต้องทำอะไรเขาเลยแต่ถ้า
ต้องทำอะไรอันนี้ auto ใช่
manual เราก็ต้องกำหนดเองตรงนี้
manual เราต้องมากดตรงนี้แล้วกด manual เฉพาะตรงนี้
ค่ะ
ครับ ประมาณนี้
ส่วนน้ำพุก็คนละอันคนละตัวกันนะคะ
ใช่ ส่วนอันนี้ก็เป็น info เฉยๆว่า temp เท่าไหร่ ความชื้นอากาศในไอความชื้นอากาศเท่าไหร่ มี dew point มี heat index อันนี้ก็จะเป็นทางวิทยาศาสตร์นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับ ก็ ในนี้ก็จะมีเวอร์ชันบอก ซึ่งถ้าเกิดทางผมและทีมงานมีเวอร์ชันที่มีการอัปเดตตัวบอร์ด control นั้นก็จะมีการทำ OTA ก็คือเหมือนกับอัปเดตเวอร์ชันอัตโนมัติ
ค่ะ
ครับ ประมาณนั้นนะก็จะมีกราฟในการดูได้ว่าปัจจุบันเนี่ย เมื่อ 30 นาทีที่ผ่านมา สีส้มกับสีฟ้านะครับ สีส้มก็คืออุณหภูมิ สีฟ้าก็คือความชื้นในอากาศนะครับ เมื่อ 30 นาทีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง 6 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อันนี้พอดีเราปิดยาวมานะเพิ่ง test กัน 1 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็มาดูตัวนี้ได้
สามารถดูอุณหภูมิได้ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยช่วงที่มันสูงสุดข
ของวันนี้
องวันเนี้ยมันอยู่ที่ไหนแล้วก็ลองกดค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปดู มันจะบอกตรงนี้เห็นไหมฮะ เห็นตรงนิ้วโป้งผมไหม มันจะบอกเนี่ยครับค่า
30
มันสาเนี่ยอันนี้คือสูงสุดก็คือที่เราเจอ
ค่ะ
37.7 เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอ๋อ
ร้อนมาก
สูงสุดของวันในช่วงที่เราณสถานที่ที่เจอก็คือ 37.7 เราก็อาจจะบอกงั้น 35 เมื่อไหร่ก็ให้มันทำงานอะไรก็ว่าไป
ไม่ทำงาน
อันนี้แล้วเปลี่ยนได้
ค่ะเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนตัวนี้นะคะ
เปลี่ยนค่าตัวนี้ก็เปลี่ยนบวกลบเอาใช่ครับ ถ้ากดปุ่มบวกมันจะเพิ่มทีละ1องศา แต่ถ้าท่านอยากจะแก้ไขก็ลบไปเลยครับ คีย์เอาเลย30 35 34เงี้ย.5แล้วก็คีย์เอาเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เรียบร้อย นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
เช่น